รู้สึกแปลกๆกับเสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้ไหมครับ ผมเชื่อว่าคุณต้องรู้สึกแน่นอนครับ เพราะว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยก็คือไมค์จากหัวกล้องนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นไมค์ shotgun นะครับของ Sony ตัว B10 ตัวนี้ เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันเลยครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนมาใช้ไมค์ตัว ECM B10 ตัวนี้ครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของเสียงกันบ้างครับ หลังจากที่เราทำในเรื่องของภาพเนี่ยมาเยอะมากๆเลยสำหรับผมแล้วนะครับงานวิดีโอเนี่ยถ้านับ 100%เนี่ยผมให้เรื่องเสียงเนี่ย 50%เลยนะ ส่วนเรื่องภาพเนี่ยก็จะเป็นอีก 50%ครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับเรามาดูกันครับว่าการใช้ไมค์นะครับที่เป็นไมค์นอกแบบนี้เนี่ยมันต่างกับการใช้ไมค์ที่เป็นหัวกล้องยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ ซึ่งไมค์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับจะเป็นไมค์ Sony ECM-B10 ครับ เป็นไมค์ shotgun สำหรับสาย Content Creator เลยครับ และแน่นอนครับผมใช้ไมค์ตัวนี้นี่แหละในการถ่าย Content นี้ทั้ง Content ครับ ก่อนที่เราจะไปลุยกันครับ อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะแนะนำเกี่ยวกับไมค์ตัวนี้ก็คือฟิลเตอร์ครับ ซึ่งไมค์ตัวนี้มีฟิลเตอร์ทั้งหมดอยู่ 2 ตัวนะครับ ถ้าไม่นับ off นะ จะมี LC นะครับ ก็คือจะเป็น Low Cut Filter และอีกตัวหนึ่งคือ NC คือ Noise Cancelling ครับ เดี๋ยวเราจะมา test กันดูนะครับว่าฟังก์ชันฟิลเตอร์ตัวนี้จะทำงานออกมาได้ดีขนาดไหนครับ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับ ห้องนี้จะมีเสียง ambient อยู่ด้วยครับ เช่นเสียงของแอร์ครับที่เป็นเสียงหึ่งๆอยู่ กับเสียงพัดลมของเครื่อง PC ที่อยู่ข้างหลังตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเปิดนะครับ อันแรกเลยก็คือจะเป็น low cut filter เราจะสังเกตได้ทันทีเลยครับว่าพอเปิดแล้วเสียงแอร์หึ่งๆ มันจะหายไปครับ ลองเปิดดูครับ โอเค และนี่ก็คือเสียงที่เปิด low cut filter เอาไว้ครับ สังเกตดูดีๆนะ เสียงแอร์ที่มันเป็นเสียงหึ่งๆเนี่ยมันหายไปแล้วครับ แต่เราก็ยังได้ยินเสียง noise ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในห้องนี้เหมือนกันครับ ทีนี้ผมจะลองเปิดฟังก์ชันนี้ครับ เป็น noise cancelling ลองเปิด noise cancelling ดูครับ โอเค เสียงที่คุณได้ยินในตอนนี้นะครับคือการเปิดฟิลเตอร์ NC หรือ noise cancelling นั่นเองครับ เราจะสังเกตได้เลยครับว่าเสียงในห้องนี้มันเงียบขึ้นเยอะเลยครับ แต่มันมีอยู่ข้อหนึ่งที่ควรคำนึงครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มีย่านเสียงต่ำนะครับ เราต้องรู้ไว้เลยนะว่าเสียงของคุณเนี่ยจะมีความบางลงเล็กน้อยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงสงสัยนะว่าไอ้แมวตายตัวนี้มันมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ขนพวกนี้เนี่ยมันเอาไว้ซับแรงลมนะครับที่จะเข้ามาโดนตัวไมโครโฟนของเรา เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูการ test อันนี้ดีกว่าครับ จะได้เข้าใจภาพมากขึ้น ซึ่งนอกเหนือจากฟิลเตอร์ที่เราเล่นได้แล้วนะครับ ตัว Sony ECM-B10 ตัวนี้มันมีให้เราปรับ Polar Pattern ได้ถึง 3 แบบครับ แบบแรกก็คือแบบ Omni Direction ครับ ก็คือรับแบบรอบทิศทาง แบบที่2นะครับก็เป็นแบบ Cardioid นะครับ เหมาะกับการรับเสียงของคนที่อยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ Super Cardioid ซึ่งเหมาะกับการถ่าย vlog มากๆเลย ก็คือการรับเสียงจากด้านหน้า และรับเสียงจากคนที่ถือกล้องจากด้านหลังด้วยครับโอเค เราพูดถึงเรื่องของสเปคมาพอสมควรแล้วครับ จริงๆ ผมอยากจะพาทุกคนเนี่ยไปดูการใช้งานจริงในสไตล์ vlog นะครับ การรีวิวคาเฟ่เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าหน้างานการรีวิวคาเฟ่หรือการถ่ายสไตล์ vlog เนี่ยกับการใช้ไมค์ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ โอเค คราวนี้เราอยู่ที่คาเฟ่เรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวที่จะทดสอบนะครับการทำงานแบบสไตล์คาเฟ่ vlog เนาะ
ใช่ค่ะ
ด้วยไมค์ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่าการใช้ไมค์ตัวนี้เทียบกับไมค์หัวกล้องแล้วกับสไตล์การ vlog เนี่ยมันจะแตกต่างกันขนาดไหนครับ เดี๋ยวไปดูกัน
ได้เลย ไปดูกัน
สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในการใช้ไมค์ shotgun นะครับ เราต้องคำนึงถึงระยะทางนะครับของเสียงของเรากับตัวไมค์ด้วยครับ ซึ่งไมค์ shotgun แต่ละตัวเนี่ยจะมีระยะทางการรับเสียงที่ไม่เท่ากันครับ แบบนี้เป็นต้น
สวัสดีค่ะจนุกไอซ์สื่อค่ะ วันนี้เราพามาทัวร์ที่ลินจิคาเฟ่ สวัสดีค่ะนุกเองนะคะไอซ์สื่อสตอรี่วันนี้เราพาทุกคนมาทัวร์ลินจิคาเฟ่ โอเคค่ะ ตอนนี้นะเราอยู่ตรงข้างหน้า คาเฟ่ลินจิแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวนุกจะไล่จากข้างหน้าพาไปนะนี่ก็
เดี๋ยว อย่าหมุนอย่างนี้ดิเดี๋ยว
<laughs> ไม่ได้แกล้งนะคือพี่ทีมงานด้านหลังก็คือเดินเดินม้วนตามนุกนะนี่เข้ามาด้านหน้านะคะ ก็จะเจอกับพีไลหน้าแบบนี้เลยนะ ก็ตรงเนี้ยให้ความรู้สึกเหมือนเป็น ที่รอรถเมล์เนาะเพราะว่ามันมีป้ายรถเมล์อยู่ด้านหลัง
ไมค์ส่วนใหญ่นะครับสิ่งที่มันจะเกิดความเสียหายได้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันชอบเสียตรงแจ็ค 3.5 นะครับที่เราชอบเสียบเข้าเสียบออกที่ตัวกล้องเนี่ยแต่ผมว่าตัว Sony ที่ทำออกมาเนี่ยออกแบบและแก้ปัญหาตรงนี้ออกมาได้ถูกจุดมากๆเลยนะแทนที่เราจะเสียบตัวแจ็ค 3.5 นะครับเราเสียบเข้าที่ตัว Hot Shoe ได้เลยซึ่งการเสียบ Hot Shoe ตัวนี้เรียกว่า Mi Shoe หรือเรียกชื่อหนึ่งว่า Multi Interface นั่นเองซึ่งมันสร้างความสะดวกสบายให้กับ User มากๆเลยครับ
ตู้กดแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นด้วยนะคะ
ไอ้ด้วยเป็นตู้เพลงด้วย
ใช่เป็นตู้ที่ร้องเพลงด้วย แล้วก็ขายของไปด้วยในทีเดียวกันนะ เป็นตู้ที่แบบมีความสดใสในตัวเอง <laughs> ก็ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีเสียงเพลงแทรกขึ้นมาด้วยนะ
แต่เราต้องมานั่งดูว่าเสียงเพลงที่มันรับอ่ะ
ใช่
สมมติว่าถ้าเรานะสมมติว่าถ้าเราย้ายไปตรงนี้ดูดิมันเป็นไงอ่ะลองดู
ได้
อ่ะ
โอเคค่ะที่เราย้ายที่มาแล้วนะ ตรงเนี้ยคือแบบมันตอนเนี้ยกล้องอะอยู่ใกล้กับตู้มาก ซึ่งมันดังมากเพลงญี่ปุ่นดังมาก ดังกว่าเสียงนุกตอนนี้อีก แล้วถ้าเกิดเราย้ายมาตรงนี้กลับไป เสียงนุกจะเป็นยังไงปึ๊บได้ยินเสียงนุกไหมนุกเพลงมันจะตามเราไปทุกที่ แต่ตรงนี้น่าจะไม่ได้ยินแต่ว่าในหูเราอะได้ยินอยู่
จากที่ได้ดูคลิปทั้งคลิปนะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพนะครับว่าการใช้ไมค์นอกเนี่ยมันดีกว่าการใช้ไมค์หัวกล้องไงบ้างนะครับยังไงก็ขอให้สนุกนะครับกับการถ่ายวีดีโอนะและก็อย่าลืมใช้ไมค์ด้วยนะครับพบกับ Tips and Tricks ดีๆในการถ่ายวีดีโอได้ที่ Benjamin Filmmaker นะครับอ๋อแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝากให้ทุกคนไปดูนะครับการใช้งานไมค์ตัวนี้ในรูปแบบของการถ่ายแบบ food shot กันบ้างครับไปกันเลยครับ
อเมริกาโน่เย็นคั่วกลาง fruity ครับ
ไหนทวนดิ
อเมริกาโน่เย็นคั่วกลาง fruity
ไม่หวาน
ไม่หวาน โอเค
อาเกเรโก้เย็น
<laughs> เนี่ย
อาบา
อเมริกา
อเมริกาใต้
อเมริกาใต้
อเมริกาโน่คั่วเย็น
คั่วกลาง
คั่วกลาง
เฮ้ย
คั่วกลางหวานน้อย
ไม่หวานเลยครับ
ไม่หวานเป็นไงล่ะสารมาไม่ถูกสักอย่าง
โอ้นี่มือสั่นเลย